จ้าอยู่ที่บ้าน ไม่มีใครเลยค่ะมีแต่คนกันเอง
ปาร์ตี้เพื่อสุขภาพนะไม่มีไม่มีเหล้า
อืมต้นปิดพัดลม มันเก็บปิดพัดลมแล้ว
เร็วเร็วเร็วเกต
หน้าเหรอ
เออ
แม่หนูกินกับแม่
เอาไปให้พ่อไปเกตปะ
เอาไปให้พ่อไป
อืมเจ๊เอาไปให้พ่อแม่ก่อนนะไป
เดี๋ยวค่อยเอา
ถามคุณ
เอาไปให้พ่อ
พ่อแม็ก
แช่ไว้ก่อน
เดี๋ยวน้องเกดเอาไปให้ตาด้วยได้ปะ
บัวเอาเค้กไปแช่แช่ห้องฟิตไว้ก่อน
ถ้าถ้าถ้ามีสิทธิ์ที่หนูเดินอาจจะคว่ำ
เฮ้ยไม่คว่ำหรอก
มาความหรอกลองเดินดูลูก
มีใครดูบ้าง
เรานี่แหละ
ก็เลยไปอยู่ข้างหลังเลยเหรอมงคลเปิดประตูให้แจ๊คหน่อยมงคล
มาเนี่ย
เด็กก็ดีไหมคะ
เอานาก็นอนอยู่ตรงนี้เลย
เอาอ๋อ เออน้องน้องบัว
อร่อยนะ นุ่ม
เห็ดมันต้องกินกับน้ำจิ้มสุกี้ไหม
เออ ถึงจะอร่อย
ที่เลี้ยงน้อง
แช่พิษไว้เหรอ
นี่ยังไม่หมดเลยไม่ต้องหรอกเนี่ยเยอะ
ไม่ใช่เขาหมายถึงวันเกิดแม็กวันที่สี่
อ๋อ อะไรวะ
เอาเกี่ยวเข้าข้างๆด้วยดิ
คืออะไร
เหยื่ออะไร
มีอะไร
ใจ
ไปเจอมงคลถีบปะ
วงละร้อย
ยิ่งถอนมันยิ่งออกไหมอะยิ่งขึ้นไหมอะ
ถ้ามันไอ้มันขึ้นทั้งรากทั้งโคนอะไม่ขึ้น
เอาเหรอ
แต่ผมมีหนึ่งอะถอนง่าย
มีความเสี่ยงจะไหม้ด้วย
หนูย้ายมาตรงนี้ดีกว่าหันมาทางเนี้ย
อะไรเหรอ
หันมาเนี้ยให้มันเห็นหน้าเตาอ่ะนั่นมันไม่ค่อยเห็นหน้าเตาไง
เห็นทำไมจะไม่เห็นนี่ไง
ให้อยู่คนเดียวอ่ะ
ให้อยู่คนเดียวเลยค่ะ
เหลือกันแค่สี่คนเรานี่ใช่ไหม
กี่นาทีแล้ว
ไปแชมป์โลก
เหรอ
สุกไปเออสุกไปมันหน่อยเดียวก็สุกแล้ว
จริงปะ
พิงไปพิงพิงไปพิงมาไม่ใช่พิงไป
เนื้อ เอา
ตัวตบแบบตบฝั่งอะสองตัว
อืม
จะไปงัดยังไงฉันล่ะหงายอยู่
ตัวเก่งเขาเหรอ
อืม
อย่างเงี้ยรับอะ
อืม
ใครอ่ะ
ฮะ
กูใช่ไหม
เหมือนไฟมัน เหมือนไฟมันจะร้อนแค่ตรง
ไม่ ก็เห็นโฆษณาอย่างนี้โดนมั้ย
ไม่ไม่โดน
เรามีดไหนอ่ะ
ไม่ไม่
มา
ไม่อะไร
ตัดเค้กกินด้วยกันนะคะผักของเราไม่มีแล้วนะคะ ไปซื้อมาค่ะ ผักตัวเองขายหมดแล้วเราก็ไปซื้อผักคนอื่นมากินค่ะ ขอบคุณนะอีทพี่ต้นหมูย่างไปก่อนนะคะอย่าให้หมูไหม้นะคะเพื่อนๆ
คุยกับใครเขาวะ เก่งเลยนะ
เออแปดทีมสายแล้วสี่ทีม
แพ้ละ
แพ้ คือเขาเป็นที่หนึ่งของเขามาตลอดอะมันมีตก
เออ
อะไรนะ เอาเครื่องเล็กยังไม่เข้าเลยค่ะ
ทำงานกันเป็นขบวนการ
เครื่องเล็กยังไม่เข้าเลยค่ะ
กลัว
เมาส์กับตัวเองในไลฟ์ค่ะ
น้องกินเห็ดป่ะ
ทีม
ลุงก็ไม่ตอมแล้ว
แอบกระซิบกระซาบนิดหน่อย
ให้น้องเกดด้วย
เกตแคเรีย
คนละครึ่งนี่ลูกคนละครึ่ง
หักครึ่งยังไงเนี่ย
อีกอัน
ขอบคุณคุณดิเลงนะคะ
หักหน่อยนึง หักให้น้องหน่อยนึงบัว ฉีดยาป่ะอยู่ อันนี้ฉีดยา
สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาใหม่นะคะ
โอเคดีว่าจะ
วันนี้ปาร์ตี้เล็กๆพูดคุยมังห่อผักเหมือนเดิมค่ะ
คอมเมนต์เขาถามแม่แม่ค้า
ไม่มีขายนะคะวันนี้ไม้ละกี่บาทแม่ค้าครับอ๋อไม่ได้เป็นแม่ค้าค่ะวันนี้เป็นคนย่างนะคะย่างให้
จานของพี่ไป
มันคือลายรถอย่างนี้
ออปติมัสพราม
พี่ต้นซื้อยังไงดาวเขาขายเป็นร้อยหรือว่า
ไปอะ
เราแค่แบบพอพอร้อนๆนะ
เหรอ แบบนี้เหรอ
ได้ไหมแม็กอย่างนั้นนะ
รับบทย่างลูกชิ้นค่ะทุกคน
ไอ้แม็กลองดูดิ
เอาลองชิมดิอ่ะ
อะไรอ่ะ
กลางอย่างเดียวไหม
ใส่คะ
อันนี้แปลว่าโอเคแล้วไหมอ่ะ
ใส่เพิ่มได้ค่ะ
โอเคแล้วเนื้อมันไม่ต้องการสุกมาก
คะ
โอ้โห
<laughs> วันนี้วันเกิดคุณแฟนค่ะ
ตั้งแต่บ่ายสามเลยเหรอลูก
พอดีว่าหลานไม่ได้ไป
เหรอเฉยเลยกินได้ อ้าว
อะไรลูกทำไมอ่ะ
นี่แหละ
มันเป็นช็อกโกแลตใช่ป่ะ
อย่าเก๋กันดิอย่าเก๋กัน
เออช็อกโกแลตเดี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้น้องเกด
เออมันเป็นช็อกโกแลต ที่พี่ย่างอันนั้นมันแข็งเกินไปป่ะ
ขังเกิน
เหรอ
นะลองเลยนั้นนะเคยเปล่า
อืมแข็งมาก
หนึ่งไม่เอาตังค์ให้พ่อเลยอ่ะ ซื้อหมูมากี่บาทไม่รู้ พี่ไปถามพ่อหน่อยซื้อหมูมากี่บาท อืม สวัสดีหนูเจจ้าวันนี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้วันเกิดคุณแฟนจ้า ปาร์ตี้เบาๆที่บ้านค่ะพี่ๆน้องๆสี่ห้า
กินอยู่นะ
นะ
พี่หนึ่งจะกินหรือให้น้องบัวเนี่ย
ให้น้องบัวน้องบัวกินไปลูก
ถามเลยลูกเต๋อไม่กินเลย
จริงๆน้ำจิ้ม
เป็นไรอ่ะ
สวัสดีพี่เล็กสถาพรค่ะ
กินนมไหม
วันนี้ปาร์ตี้วันเกิดแฟนค่ะที่บ้านส้มนะคะ เมื่อเมื่อวานไลฟ์สองทุ่มกว่าเนาะ
ว้าว
สองทุ่มเนาะที่เรา
กินอยู่นะ
พี่หนึ่งจะกินหรือให้น้องบัวเนี่ย
ให้น้องบัวน้องบัวกินไปลูก
ถามเลยลูกเต๋อไม่กินเลย
จริงๆน้ำจิ้ม
ไม่ได้พูดอะไรเลยเราวันนี้
วันนี้
ไม่สิกุมภา
อันนี้สี่กุมภา
เออเนี่ยฉันมีปูอัดอยู่บนบ้านนะกินไหมบัวเอามาย่าง
พี่เลี้ยงน้อง
ย่างได้อะย่างได้เนี่ยเตาว่างแล้วเนี่ยมา
นน
ไม่ต้องหรอก
พวงละร้อย
ยิ่งถอนมันยิ่งออกไหมอะยิ่งขึ้นไหมอะ
ถ้ามันไอ้มันขึ้นทั้งรากทั้งโคนอะไม่ขึ้น
เอาเหรอ
แต่ผมนิดนึงอะถอนง่าย
ค่ะขอบคุณ Happy Birthday พี่ต้นพี่ต้นอยู่ในไลฟ์หรือเปล่าคะ พี่ต้นอยู่ในไลฟ์ขอบคุณขอบคุณหนูเจด้วยนะคะ
อยู่ อยู่กำลังกินอยู่บอกเขาด้วยพี่ต้นกำลัง
เอาขึ้นเลย
โชว์ความ
หั่นเอา
โอ๊ะของตัวเองอีกแล้ว
เมาพลอยเพลินดูไลฟ์เพลินไปหน่อย <laughs> ดูผลงานดีสอง
จะโดนได้ไงไม่ได้เลย เขาได้ประโยชน์
ใช่ใช่ค่ะใช่เขาได้ประโยชน์
บ้านหนองอะไร บ้านหนองตึม
อะไรนะ
อ่ะมงคลแล้ว
กินหมูย่าง
มะพร้าว
เบอร์อะไร เบอร์อะไรอาจจะเลือกอะ
ขยับมากก็ไม่ได้
ว่าจะ
นะคะ
ว่าใจ
อะไร
เกิด
วันเกิดใคร
เกิดใคร
ไอเชนโชว์ฝีมือ
ใช่
ผัดกะเพราแล้วกัน
เฮ้ยไม่ใช่
เอา
ปล่อย
น้องบัวลูกปะ น้องเกดไปลูกปะ
พูด
เออ
สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้ปาร์ตี้คุณแฟนนะคะวันนี้ปาร์ตี้วันเกิดคุณแฟนค่ะ
เนี่ยเนี่ยไงมาแล้วเนี่ย
ทำไมเห็นตาแค่
เนี่ย
ปาร์ตี้เล็กๆที่
อันเดียวเอง สามทุ่มครึ่งเอ้ยทุ่มครึ่ง
เหรอ
อืมก็ที่พี่ไปนี่ไง
หนูยันอะไรไปพักนึงแล้ว
เปิดพัดลมดิแล้วก็
ตัดเค้กเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่เชียร์นี่สีอะไรเนี่ย
เออ เชียร์สีแดงสีเชียร์สีหนู
อ๋อ
เอาใครเชียร์สีคนอื่นเขาบ้างเหรอมั้ง
สวัสดีเพื่อนอีทนะคะ
ไม่มันจะมี
พวงละร้อย
ยิ่งถอนมันยิ่งออกไหมอะยิ่งขึ้นไหมอะ
ถ้ามันไอ้มันขึ้นทั้งรากทั้งโคนอะไม่ขึ้น
เอาเหรอ
แต่ผมนิดนึงอะถอนง่าย
แข็งใช่
เขาทำตับกำลังดีเลย
ร้านนี้อร่อยอยู่ ถ้าถ้ากินหนูก็กินร้านเนี้ย เขาจริงๆอ่ะหนูจะเดิน
เฮ้ยไปเอาหนังยางให้หน่อย
เอาข้าวด้วยนะ
ไปค่ะ
ก็เห็นเราถอนผมงอกกันดิ
ใช่ดิ
พี่กินแล้วเห็ดแล้วติดฟันว่ะ
เริ่มกินอิ่มแล้วค่ะเริ่มถอนงอกกันแล้วนะคะตอนนี้ ขอบคุณ <laughs> กินหมูย่างห่อผักเหมือนเดิมค่ะเพราะว่า ผักปลูกเองพอไหมคะคุณพี่คะ
มงคล
มงคลกด
เกิดประโยชน์
เฮ้ยเดี๋ยวหัวป๋งหัวป๋ง
เอาเอาเล็ก
มงคลกดตัวให้แจ็คหน่อยมันงาน
ก็มีงงเออนี่ใช่ป่ะ
งานที่คนละเรื่องกัน
อ๋ออ๋อใช่ เออเนี่ย ถีบที่กำแพง
พอยังอ่ะ
พอแล้ว เขาขยับ
ตอนนี้กำลังบ้าแล้วที่เป็นรถแข่ง
ถ้าแทนก็เป็น ถ้าแทนนะ
อืม
อะไรที่เป็นรถ
โอเควันนี้ไลฟ์ออกแล้วนะ
อ่า
ออกแล้วนะ
ของน้องบัวอยู่ไหนอะ
ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมาทักทายแวะอวยพรวันเกิดให้คุณแฟนนะคะ
ยุงเอานึ่งไปไหนอะ
ไปให้ฮอร์โมนผัก ให้ฮอร์โมนผัก ใช้ซี่ขึ้นยาว
ไม่แล้วมัน ลากผมไม่ยึดแม่หนูว่าหูลากผมยึดมาก
อืม <laughs> กินหมูย่างห่อผักเหมือนเดิมค่ะเพราะว่า ผักปลูกเองเออ
ไม่อ่ะเป็นไรอ่ะ ไปเนี่ย
ค่ะคุณพี่ค่ะได้กินค่ะ